ผู้ชมนะครับ สวัสดีจูงการเมียบองโอนกรุ๊ปเนี่ยสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่อำเภอกุขันนะครับ มาที่กระท่อมโคกสมบูรณ์นะครับ กระท่อมหลวงปู่สวง ทราบข่าวว่าอาจารย์สมจิตมาที่นี่นะครับ ท่านโทรบอกว่าฝันดีมากนะครับ มานอนเฝ้าพี่สาวอยู่โรงพยาบาลนะครับ ไม่สบาย อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วยไม่สบายก็เลยฝัน มีคนมาบอกเลขเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นเองเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น จะรู้ว่าเม็ดเดียวหางเดียวตัวไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สมจิตพร้อมๆกันนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้พี่น้องได้ชมทั่วโลกเลยครับฝาก เอฟ ซี ฝากกดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อ่าเราไปดูฟังอาจารย์สมจิตไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นว่าอาจารย์ฝันดีนะ
ครับก็ ก็มาหลายคืนนะครับมาพี่สาวไม่สบายครับพี่สาวป่วย ก็มานอนโรงพยาบาลครับนอนโรงพยาบาลสองสามคืนนี่แหละ ย้ายจากตึกไอ้ ป่วยหญิง แล้วก็มาห้อง ไอ ซี ยู กลับมาก็ ก็มานอนนั่นนะก็หลายคืนสองคืนนะก็อาการแกก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ อาการก็ยังนั่นนะอยู่เหมือนเดิม แต่หมอเขาก็ อ่าบอกให้ถ้า อะไรบอกถ้าไม่ดีขึ้นก็จะให้ปั๊มไหมหัวใจนี่นะครับก็ลูกหลานปรึกษาลูกหลานแล้วก็บอกโอ้ไม่ต้องหรอกปล่อยไปถ้าถ้ามันฉุกเฉินสุดวิสัยจริงๆนะครับสุดวิสัยจริงๆ ก็ได้โทรลูกโทรหลานมามาดูมาแลครับ ก็มานอนคืนแรกก็มันนอนไม่ค่อยหลับดีนะครับไม่ค่อยหลับดี ก็หลายคืนโอ้ยุงก็เยอะ <laughs> แต่หมอเขาก็ดีครับหมอก็โอ้ดูแลดีอย่างดีเลยหมอขุขันธ์เนี่ยเออครับครับนั่นแหละก็เลยไม่เป็นไร ครับก็เขาดูแลเราก็ดีก็เราก็บอกเขาดูแลดีเนาะนั่นนะ เขาช่วยทุกอย่างนะครับช่วยทุกอย่างก็ก็นับว่าใช้ได้นั่นนะใช้ได้ ก็ นอน มานอนเมื่อคืนวานก็ฝนตกเนาะนอนเมื่อคืนวานก็ยังไม่เห็นอะไรหรอก <laughs> ยังไม่เห็นอะไรก็ ฝันไปทั่วนะครับฝันไปทั่วเห็นเจ้าที่โรงพยาบาลนะครับเรียกหลวงพ่ออะไรนั่นนะ ไปกราบท่านไปขอบารมีท่าน ขอบารมีท่านยังไงก็ขอให้ มีปาฏิหาริย์ขึ้นถึงไม่มีก็ขอให้ ท่านไปด้วยดีนั่นนะครับก็ เลยมานอน นอนเมื่อคืนวานก็นอนหลับไปสบาย สบายก็ดีขึ้นก็มาเมื่อคืนนี่นะครับมาเมื่อคืนก็นอนนอนแล้วก็มันหนาวครับนอนหนาวโอ้ทำไงหนาวเนาะก็เลยลุก ไม่ไหวแล้วฝนจะตกด้วยครับเปลี่ยนที่นอนก็เลยเข้าไปนอนข้างข้างในในโซฟา ก็เกิดอ่านิมิตเห็นผู้หญิงครับ ก็หลายคนอยู่ครับหลายคน ก็เขาก็ถกเถียงกันเรื่อง โชคลาภนี่แหละ โต้เถียงเรื่องโชคลาภว่าเอองวดนี้จะมีตัวนั้นงวดนั้นจะมีตัวนู้นเนี่ยก็เลยเขาบอกเอออย่างนั้นให้คนนี้ตัดสินใจเองนะให้ผู้หญิงร่างดำๆสมัยเอาก่อนนู้นที่ปีที่แล้วผมก็เคยฝันคนนี้แหละครับ ที่มันออกรู้สึกว่าจะออกศูนย์สองเออนั่นนะผมเคยเคยลงอันนั้นไปหน่อยแล้วแต่ก่อน อ่าศูนย์สองเขาให้ศูนย์สองกับศูนย์สาม ครับให้ศูนย์สองศูนย์สามอ่าผลปรากฏอ่าออกศูนย์สองงวดนั้นออกศูนย์สองตรงๆเลยครับ ก็มา มางวดที่แล้ว มางวดที่แล้วก็พาคนป่วยอ่าน้าจิมเนี่ยนะน้าจิมพามาโรงพยาบาลน่ะนะมาก็ให้แกไปเนาะผมก็เข้าไปนอนในรถน่ะนะ เข้าไปนอนในรถก็ไปไปฝันฝันด้วยแล้วก็เห็นมีคนมาเขียนให้ด้วยครับอันนี้คนจริงๆนะครับคนจริงๆครับมาเขียนเขาบอกว่าเลขนี้เขาไม่ประสงค์ที่จะออกนามเขาอย่างนี้อ่าเขาก็พอพอได้นิดๆหน่อยๆก็เลยเขาก็เขียนให้อยู่ประมาณ ประมาณเนาะเก้าหางหรือเจ็ดหางเนี่ยครับเขียนเขาเขียนให้ผมก็มาลงในนั่นนะลงแล้วก็ อ่าผมก็อยู่หน้ารถนะช่วงนั้นผมก็ไล่อ่านั่นลง YouTube ในไอ้นั่นในหน้ารถก็มีเจ็ดแปดครับเจ็ดแปดตรงเป๊ะเลยไม่ต้องกลับเลยเจ็ดแปดตรงเป๊ะเลยว่าโอ้ เขามาจากไหนจะเป็นคนหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้หายตัวอะไรว่าเอ๊ก็เลยตั้งชื่อเขาว่าคนนิรนามเออไม่ประสงค์ออกนาม เหมือนงวดนี้เขาก็ให้เลยนะครับแต่ว่าเอาเลขฝันก่อนนะ เลขฝันก่อนเลขฝันเมื่อคืนก็ ผมลุกเนาะเล่าต่อลุกแล้วก็ไปนอนที่โชปา ไปก็งีบนึงนะประมาณตีสี่กว่าๆเกือบตีห้านะครับประมาณเนี่ยนะไปก็เห็นเขาคุยกันก็มีร่างผู้หญิงดำๆคนเก่าเนี่ยนะคนเก่า เขาก็เลยมาเขียนให้ครับมาเขียนเลขให้แล้วเขาก็บอกด้วยนะเขียนให้อ่าตัวเริ่มเทิมเลยครับเขียนให้อ่า ให้ดูเลยเนาะครับนี่เนี่ย
ครับ
เนี่ยอย่างนี้แหละครับ ให้แปดสามห้าครับเนี่ยแปดสาม
แปดสามห้า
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 ครับแปด
ให้ตัวเดียวหางเดียวเลยนะครับ
หางเดียวครับแต่แต่เห็นตัวล่างด้วยนะเห็นสองตัวเขาเขียนสามห้าด้วย
สามห้า
ค่ะ
ครับเห็นอ่าสามห้าด้วย นั่นแหละแต่เขาก็ไม่บอกว่าแน่นอนหรือไม่แน่นอนไม่รู้แต่ว่าเขาเขียนให้แต่เป็นหมึกสีน้ำเงิน
ครับ หมึก
ค่ะ
ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เบ้งเลยล่ะ
สีน้ำเงิน
ค่ะ
ก็เลยว่า
เขียนใส่อะไรให้
อ่ารู้สึกจะเป็นกระดานนะเป็นกระดานที่ก็หนังสือที่ครูเขาเขียนสอนหนังสือเนี่ยนะเขียนให้เด็กเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ
เขียนใส่กระดานใหญ่เลยแผ่นใหญ่เลยเขียนเริ่มเทิมเลยว่าโอ้ชัดเจนนะเลขนี่ชัดเจนพอดีผมตื่นมาเนาะตื่นมาผมก็มาบอกลูกบอกหลานบอกญาตินั่นนะ ว่าเออเดี๋ยว เขามาบอกเลขเด้อเมื่อคืนเนี่ยบอกเลขก็เลยอ่า เช้ามาผมก็ลงไปซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ไปซื้อลอตเตอรี่พอดีผมซื้อใบหนึ่งเขาเขาบอกโอ้ซื้อได้เลขฝันดีบอกฝันดีเขาเลยเหมาทั้งแผงเลยบางคนมันแล้วแต่ธรรมดา อ่ามันแปดสามห้าแต่ผมไปซื้อได้สี่สามห้าอีกเจ้าหนึ่งได้เก้าสามห้าเจ็ดสามห้าบอกว่าอ่าเอาเลยซื้อแล้วแต่ แล้วแต่จะได้ แล้วก็พอดีกับหลานฝันอีกล่ะหลานก็ฝันพอดีกันเลย
ฝันตรงกันด้วยครับ
อ่าลงแต้มหนึ่งครับ
ลงลงลงแต้มหนึ่ง
ลงแต้มหนึ่งก็ลงแต้มหนึ่ง ครับนั่นนะก็ฝันดีหลานคนนี้ก็ก็ถูกเรื่อยเหมือนกันนะนะ
ครับนานเดี๋ยวค่อยตามทีหลังเนาะ
ครับนั่นนะ นี่เนี่ยก็มีแค่นี้แหละครับเลขฝันก็เนี่ยเหมือนงวดก่อนเขาก็ฝันอย่างนี้ฝันเราก็มาบอกศูนย์สองศูนย์สามออกศูนย์สองเลยนะ
ครับ
ครับก็น่าจะเป็นคนเก่าผมดูแล้วผู้หญิงเนี่ยนะเป็นผู้หญิงเหมือนกันอีกแหละ ผู้หญิงเหมือนกันแต่ส่วนมากผมมาโรงพยาบาลผมก็จะไปกราบไหว้พระที่เขาไว้บูชาอยู่ข้างหน้านะ มากราบข้างหน้า แล้วก็มาเขียนให้อย่างนี้เลย
ว่าเขียนให้เลย
ครับเขียนให้นะเขียนแล้วก็บอกด้วยนะ
เขาบอกว่าไงอาจารย์
อ่าบอกว่างวดนี้มันจะออกแปดสามห้าแล้วก็เขียนปุ๊บแล้วก็จะมีห้อยตัวนี้ด้วย
อ๋อ
ห้อยข้างล่างมาจะเห็นอย่างนี้เลยมันจะเขียนอย่างนี้เลย ครับเขียนครับนั่นนะก็มีสองตัวด้วยเขาเขียนให้สองตัว
มีห้อยด้วยอ๋อ ห้อยห้อยก็คือสามห้าเลย
ครับสามห้า สองตัวด้วย
อืม ครับ
ก็อันนี้ก็ไม่รู้จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้เนาะเลขฝันเลขนิมิตก็หนาวด้วยเมื่อคืนครับหนาวยุงก็ยุง
เอ๊ะ
ครับแล้วกัดแล้วก็ อ่า ให้นั่นน่ะแม่บ้านบอกโอ้ฝันดีเด้อเมื่อคืนฝันเขามาบอกหวยบอกเลข ก็เจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะที่เคยมาบอกเนี่ยว่านี่ก็เลยลองดูว่าเออก็เลยลงไปซื้อเมื่อเช้าไปซื้อแปดสามห้าไม่ได้เลยได้สี่สามห้าก็เอาพอดีคนคนที่เขามาซื้อด้วยก็บอกโอ้ฝันดีบ่ฝันดีก็เลยเหมาหมดเลยสามห้าวันนั้นเลยเขาจะกลับไปไอ้คนขายลอตเตอรี่ก็จะกลับไปหาแปดสามห้ามาให้อีกจะมาวางขายอีกบอกว่าเออมีก็เอามา เดี๋ยวจะซื้ออีกใบสองใบอย่างเงี้ย ซื้อเพื่อเสี่ยงดวงไปครับนั่นนะเป็นเลขนิมิตเลขฝัน นะครับ เก็บฝาเอ็มร้อยเนาะฝาเอ็มร้อยเอายังฝาเอ็มร้อย
เป็น เป็นผีบอกหรือเป็นเจ้าที่
น่าจะเป็นเจ้าที่
เจ้าที่เนาะเจ้าที่โรงพยาบาล
ครับเจ้าที่ ครับเจ้าที่โรงพยาบาลผู้หญิงก็มีหลายคนนั่นแหละเขาตัดสินใจน่าจะให้คนหนึ่งที่ว่าน่าจะเป็นหัวหน้าเขานะหัวหน้า ก็เลยเขาบอกให้คนนั้นเป็นคนตัดสินใจว่าเออให้เขาบอกเถอะให้บอกเถอะเขาก็เขียนด้วยเขาบอกด้วยเขียนตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆชัดเจนก็เลยจำได้ครับจำได้
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเลขเก่าก็ตัวสามเลยเนาะ
ครับ
เพิ่งออกไปเลขสามนี่ออกไปมันจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
ครับนั่นนะ จะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่แน่ครับเนาะ
นั่นนะ
แปดสามห้า
ครับแปดสามห้าหางเดียวเลยครับหาง
ค่ะ
ตัวเดียวเลยนะแปดสามห้าตัวเดียวตัวเดียว
เดียวเลยครับนั่นนะ หางเดียวตรงๆเลยเลขที่
แปดสามห้าหางเดียวนะครับ
ครับแต่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะหา
จานซื้ออะไรกี่ใบแล้ว
ใบเดียวครับได้ใบเดียวมันหาแปดสามห้าไม่ได้ ได้สี่สามห้า ได้สี่สามห้าก็เลยเอาไว้เลยกะให้เขาไปหามาไว้อีกว่าถ้าเจอเอามาไว้มาขายอีกเด้อนะบอกไอ้คนที่ขายลอตเตอรี่ตรงแผงนั่นน่ะตรงโรงพยาบาลนะครับ ตรงโรงพยาบาล อันนั้นนะก็เลขก็มีแค่นี้แหละครับมีแค่นี้แหละที่เขาให้มาเมื่อคืนนี้ครับ
ความฝัน
ครับให้มา
เลขเจ้าที่บอกนะครับ
ครับเลขจากที่บอกโรงโรงพยาบาลมาเฝ้าพี่สาวนั่นนะครับ มาทีไรก็บอกเที่ยว <laughs> ไม่รู้เป็นถูกโฉลกยังไงไม่รู้
มาที่ไหนเออมารอบไหนก็ได้ทุกรอบ
อ่าบอกอ่าได้ทุกรอบงวดที่แล้วก็ได้เจ็ดแปดถ้าใครเปิดดูก็คงจะเห็นครับอันนั้นคงจะเห็นเพราะลงไปแล้วลงวันที่มาส่งคนป่วยชุดก่อนนู้นงวดที่มันออกล่างเจ็ดแปด ลงไป มี
อาจารย์ลงทางอะไรนะทาง
ทาง YouTube ครับ
YouTube อาจารย์ชื่ออะไรนะ
อสมจิตพารวยครับ
สมจิต
อออา
อสมจิต
อ
อสมจิตพารวย
อจุดมีจุดไหมครับ
จุดมีมีมีครับ
ครับ
สม
อจุด
อ่า
สมจิตพารวยนะครับ
ครับครับ
เอาฝากติดตามด้วยเด้อนะครับอสมจิตพารวยนะครับ
ครับ เพื่อ ก็เดินตามรอยหลวงปู่สวงเนี่ยนะครับก็หลายอย่างทั้งเลขทั้ง <laughs>
สายทีมงานเดียวกันเด้อ เอฟซีนะครับฝากติดตามกันนะครับอ่ะ
ครับ ครับ
อสมจิตพารวยนะครับ
อาจารย์ครับขอดูถวาย
เอฟซีทุกคนทุกท่านเด้อนะครับคอยร่ำรวยเงินทองเด้อ ไหลมาเทมานะครับ เอฟ ซี นะครับตัวเลขเราได้แล้วอาจารย์สมจิตนะครับเลขฝันอาจารย์สมจิตฝันได้เม็ดเดียวหางเดียวแค่นั้นเองนะครับ อ่าขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆสาธุสาธุสวัสดีครับผมลำลากันไปเนาะ